สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันแนวทางฮานอยประจำวันที่ แปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube นะคะฮานอยวันที่ เจ็ด นะคะฮานอยวันที่ เจ็ด ผลคือ สามเก้าห้า ถ้าใครติดตามในช่องนะคะจะรู้เลยว่าหวยเข้าบ่อยมากนะคะ สามเก้าห้า แล้วก็ ห้าห้า โอ๊ตให้ไปที่รูดเจ็ดนะคะ เพราะว่าวันนี้มั่นใจที่เจ็ดกับเก้าก็เลยเลือกเจ็ดให้รูดไม่มานะคะ แต่วินมา เก้าห้า แล้วก็ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะมา เก้าห้า เน้นๆเลย ถ้าใครติดตามนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่โอ๊ตคำนวณเสร็จแล้วนะคะ สดๆร้อนๆเลยสำหรับวันนี้จะเป็นสูตรฮานอยประจำวันที่ แปด เดือนมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับท่านที่ แนะท่านที่กำลังมองหาเว็บแทงหวยนะคะสำหรับเว็บมาวินเบทเดี๋ยวโอ๊ตจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆที่สมัครแล้วครบรอบวันเกิดนะคะ จะมีโบนัสให้ท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้โอนไวโอนจริงแล้วก็จ่ายจริงสำหรับเว็บนี้เว็บใหญ่เว็บดังมากนะคะ อันนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเว็บหวย ก็ตรงนี้ไม่มีผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่อยากจะแนะนำไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเสียสิทธิ์กันสำหรับฮานอยวันที่เจ็ดก็ขอแสดงความยินดีด้วยถูกกันทุกคนเลยนะคะ ในกลุ่มสำหรับเลขรูดนะคะ โอ๊ตจะให้เด่นไปที่รูดหนึ่งกับสามนะคะฮานอยวันที่แปด หนึ่งกับสามดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวโอ๊ตจะตัดให้นะคะ จะตัดให้ไม่กี่ตัวท้ายคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูไปด้วย เลขวินก็จะมีห้าตัวหนึ่ง สาม ห้า แปด เก้ามีแค่นี้นะคะ สายรูดรูดหนึ่งรูดสามสายวินวินในตารางนะคะ เลขวินส่วนมากจะไม่ค่อยหลุดนะ ส่วนมากจะมาในวินนะคะ ส่วนเลขเจาะหนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามแปด สามเก้านะคะ เลขที่โอ๊ตให้วันละน้อยตัวมากๆเลย วันละห้าชุดนะคะ เต็มที่ก็คือหกชุดจะมีตัวกันนะคะ ส่วนวันนี้ฝากไว้อีกตัวนั้นคือสองเก้านะคะเลขฮานอยวันที่แปดมีแค่นี้จริงๆนะคะ มีแค่นี้ถ้าใครดูอยู่ก็อย่าลืมแคปไว้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะแคปเดี๋ยวโอ๊ตจะตัดให้น้อยๆตัวเนาะ ก็คือหนึ่งกับสามนี่ก็คือมั่นใจว่าต้องมาแน่นอนนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์เลขประจำวันก็จะมีติดสามด้วย โอ๊ตก็เลยมั่นใจไปที่สาม ถ้าอยู่ตรงกลางนะ ก็คือเลขตัวที่เด่นมาก เพราะฉะนั้นโอ๊ตฟันให้ตัวเดียวเลย สามแปด ดูให้จบคลิปนะคะ ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องเอ่อเลื่อนไปดูท้ายคลิป เพื่อนๆจะได้หวยที่เน้นๆ แล้วก็น้อยตัวแล้วก็ชัวร์ๆสำหรับใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ จะมีเน้นให้ทุกวันเลยก็แอดไลน์ทักแชทมาตามนี้เลยนะคะ รายเดือน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ สองเก้าเก้า นะคะ อยู่ได้ หนึ่ง ปีนะคะ จากเดือนละ สองเก้าเก้า ตอนนี้ลดโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาจากช่อง YouTube จ่าย สองเก้าเก้า อยู่ในกลุ่มได้ หนึ่ง ปีนะคะ ถ้ายังไงก็ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาตามนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้ตัวเน้นตัวตัด เพราะว่าเราจะวางในกลุ่มส่วนรัฐบาลไทย เมื่อกี้ก็ฟันให้ สามเจ็ด เน้นๆเลยนะคะ เราฟันให้ สามเจ็ด แต่มา เจ็ดสาม แล้วก็รูด เจ็ด นะคะสำหรับหวยไทยนะ แต่ตอนนี้โอ๊ตก็ลงในช่องแล้ว หวยไทยลงในช่องแล้วนะคะ แต่อีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะลงตัว ชุดชุดตัดให้ เพราะว่าเมื่อกี้ลงไปชุดเต็มเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะลงชุดตัด แล้วก็จะลงชุดเน้น ใกล้วันหวยออกจะเน้นให้ได้น้อยตัว เข้าใจกันไหมคะนี่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเข้ากลุ่มตอนนี้นะคะ รายปีนะคะ จากรายเดือนเราให้เป็นรายปี สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่ในกลุ่มนะคะ คุยกันได้นะคะ ซื้อหวยในกลุ่มได้แล้วก็ แอดจะมีการตัดตัวเน้นตัวเด่นตัวที่แอดชอบให้นะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าเข้ากลุ่มก็ถือว่าคุ้มมากสำหรับปีละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ยังไงฝากเว็บหวยด้วยสำหรับมาวินเบนนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยครบรอบวันเกิดมีโบนัสให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมัครแล้วทักแชทมาเลยนะคะ แอดไลน์ส่วนตัวมาได้เลยว่าเออวิธีรับเงินรับยังไง เดี๋ยวโอ๊ตจะแนะนำวิธีรับเงินฟรีตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็อย่าลืมแอดไลน์มาตามนี้เลย ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ